ห้วยช่วยเล่ขึ้นไปเฮ็ดอีหยังเทิงหลังคาคือขึ้นไปสูงแท้
โอ้ยขึ้นมาเบิ่งหลังคานะมันหัวแหมฝนก็แห้งตกแห้งซะละเมื่อคืนนี่น้ำหงเต็มกัวอยู่
อยู่เทิงหลังคาน่ะมันบ่ฮ้อนติ
สิได้ลงแล้วละฮ้อนคักยังวะเข้าโฮมก่อนเห็นผู้หายยังสี่ยามฮ้อนแดดก็จะเข้าโฮมน้ำหมูอยู่เด้
เออเว้าแล้วกะเจ้าอย่าว่าให้ข่อยเด้อซวยเล่
แม่นหยัง
เจ้าก็จะแม่นผู้ให้คักแม่นลงมาเข้าห่มได้แล้วมันก็สิมีความหมายอยู่บ่หือจะแม่นแหล่จะแม่นดำคักเจ้าก็ได้
เนาะเอาจะมาแลมันดำ
เออ
อุ้ยว่าแหม
เฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วซะจังลงมาเที่ยเดียวข่อยว่ามันจังบ่ได้ปีนขึ้นปีนลงว่าอยู่เทิงกะแหล่ลงมากะแหล่คือเก่ามันนั่นละบ่มีความหมายดอก
โอ้ยก็ว่าไปเนาะเว้าอยู่นี่เจ้าบ่ได้ลิตนข่อยจักหน่อยเลยบ่คนเด้นี่บ่แม่นต่อไม้เด้นี่แลมันได้ก็จะเข้าอยู่ในห่มหาเว้ากันไปทั่วทีปเว้ย
อยู่เทิงกะแหล่ลงมากะแหล่คือเก่ามันนั่นละบ่มีความหมายดอกเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วเฝ้าเฮ็ด